สวัสดีครับทุกคนครับพบกับเกมเซลดากับการแก้ปริศนาศาลเจ้านะฮะตอนนี้ผมก็อยู่ที่ด้านหน้าศาลเจ้าที่ชื่อว่า Shora Hah นะครับอันนี้นะครับก็จะอยู่ในเขตของภูเขาไฟเดสเมลเทนนะฮะนี่ฮะก็จะอยู่ประมาณด้านซ้ายของเขตนี้นะครับโอเคมันจะเป็นเกาะครับเนี่ยเป็นเกาะเราก็สามารถคือมันจะบอกว่ามาจากนั่งรถรางตรงนี้ก็ได้เนี่ยเอารถราง นะครับ เฮ้ย โอเคนี่ฮะ หรือไม่ก็กระโดดมาตอนที่ผมมารู้สึกผมจะมากระโดดค่อยๆกระโดดมามั้งนะฮะนี่เป็นรถรางโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันแล้ว โอเคฮะ ให้จุดไฟสีน้ำเงินนะฮะ หลบ หลบไปก่อนนะเอ้ยโดน <laughs> เกือบเกือบ โอเค ไปด้านซ้ายก่อนนะฮะ ที่นี่ก็เหมือนจะต้องใช้แม่เหล็กนะฮะ โอเค แล้วก็ ตรงนี้นะฮะ โอเคไปถึงเมื่อวะ น่าจะถึงแหละ โอ้ยเฮ้ยตกเหรอตก <laughs> เปิดตัวก็ไม่ไม่สวยแล้วนะฮะ โอเค เอาใหม่ แสดงว่าต้องอ่ะเอาไป นิดนึง โอเคได้ละ โอเค ธนูตระกูลราชวงศ์นะฮะ โอเค แล้วก็ ตรงกลางนะฮะ เติมเลือดหน่อยดีกว่าไม่ได้เติมเลือดเลย อ๋อมีคบเพลิงให้เราเก็บนะฮะนี่นะ เพราะฉะนั้นต้องมี พื้นที่ ต้องมีพื้นที่เก็บของด้วยโอเค อนาล็อกยา <laughs> อนาล็อกเอ๋ออีกแล้ว จุดไฟอ๋อเปิดประตูนะฮะ มีน้ำด้วยแสดงว่าต้องอย่าให้โดนน้ำนะฮะ แล้วไปตรงนี้ได้เออเอ้าแล้วจะเก็บทำไมเราปะโถ เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ต้องมอง วิ่งไม่ได้นะฮะวิ่งไม่ได้ โอเคจุด ตรงนั้นก็เป็นคบเพลิงนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องเอาธนู รอมันลงมา เอ้า พะโธ ยิงเดี๋ยวเสียเวลารอมันมาดีกว่า เฮ้ยทำไมไม่ได้อ่ะ อะไรวะ เออทีนี้ได้เฉยเลยอยู่ข้างบน <laughs> บ้าบอ โอเคอ๋อน้ำดับไปแล้วนะฮะเราต้องไม่เป็นไรคบเพลิงคงยังไม่ต้องใช้มั้ง ต้องใช้ป่ะ ยังมั้ง อืม โอเควอร์ม วอร์มอะไรมาก่อน เฮ้ยลูกเหล็กลูกเหล็ก อ่า โอเคฮะ save เอามันออกไป แล้วก็กลับมาจุดตรงนี้นะฮะ ที่เมื่อกี้เรามาอันนี้เราต้องใช้ใช้ปะ เก็บลูกดอกเก็บลูกดอกคืนก่อน เอาของเราคืนมาเฮ้ย <laughs> เสียเวลาเลย นั่นไง โอเคเฮ้ยมีพวกมีพวกคุณ ต้องจัดการมันก่อน เอาอะไรสู้กับมันดี อ่ะเออดาบนี้ก็แล้วกัน ใช้มานาน เฮ้ยหลบได้เหรอ นี่แน่ ไอ้พวกนี้มันยิงปืนได้ต้องระวัง เฮ้ยเลือดเราก็ไม่ได้เติมเลย อุ้ยโดน ไม่ อู้ได้ดาบไฟอีกแล้วของเต็ม ดาบไฟเยอะแล้วว่ะ ทิ้งนี้ไปก็ได้ ตอนนี้ก็คือ พอเราเล่นไปสักระยะพวกไอเทมมันก็จะเริ่มดีขึ้นนะฮะ มันจะเหมือนแบบ ไอเทมตามกล่องพวกอาวุธบางประเภทอะไรเงี้ยมัน random ฮะก็จะ ตามที่เนื้อเรื่องเราเล่น ไปจุดนี้ละโอเค ต่อไป คงต้องจุดคบเพลิงใช่ไหมเมื่อกี้ไม่ได้สังเกตเลย อนาล็อกมุมกล้องมันไม่ค่อยไปทางขวาฮะ มันจะดิฟไปด้านซ้าย กว่าจะได้กว่าจะหมุนแล้วมันงอแงมากเลย อาจจะต้องได้ซื้อใหม่ละ โอเค อ่านี่ไงจุดคบเพลิง นี่ฮะ เหมือนวิ่งคบเพลิงโอลิมปิกเลยอะ อ๋อมีน้ำไหล โอเคเข้าใจละเพราะนั้นเองต้องหยุด หยุดการทำงานของมัน โอเค โอเคอย่างนี้นะฮะ ใช้หยุดเวลา แล้วก็ ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีนะอ่ะโอเคไปต่อครับ ต้องใช้ไฟ จุดไฟ แล้วก็ธนู โอเคอ่าต้องให้มันตรงกลางนะฮะเมื่อกี้ฟุกทีเดียวได้ อันนี้ฟุกนะฮะไม่ใช่ฝีมือ ต่อไปต้องกระโดดใช่ไหมเติมเลือดหน่อยดีกว่า เติมเลือดหน่อย เอาแอปเปิ้ล เฮ้ยเดี๋ยวล่มเดี๋ยวล่มโอ้ยเกือบเกือบ อ๋อตรงนู้นมีโอเคงั้นต้องจุดไฟฮะ ต้องจุด อ๋อตรงนี้ อ่าได้ได้เอาลูกดอกเอ้าธนูเราหายไปเลยอ่ะ เสียของหมด โอเคได้ละมีน้ำอยู่ใช่ไหม ถ้ามีน้ำอยู่ก็ต้องใช้หยุดเวลา โอเค แล้วก็ใช้แม่เหล็ก ไปเลยลูกพี่วู้ฮู้ ต่อไปกระโดดใช่ไหมกระโดดโอเคไปเลย วู้ฮู้เว้ยเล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 ย <laughs> กล่องอ๋อกล่องนี้ใช้แม่เหล็กได้ อ่ามีอีกกล่องหนึ่งนะ ได้เงินโอเคกล่องนั้นใช้ไม่ได้แต่ว่าต้องกระโดด โอเคเฮ้ยเลยเลยเลยไอ้เชี่ยม <laughs> โอ้ไม่ อย่าไปเกิดไกลนะอ่าโอเคเกิดไกลๆ อ่านิ่งๆนิ่งๆ โอ้โห ดาบอ๋อยี่สิบสองดาบนี้ของเผ่า โคโลโกะฮะ เราไปเอาในหมู่บ้านของเขาได้ นะ ของเราก็เต็มแล้วด้วยเนี่ย <laughs> ลังเลโลเลอีกแล้ว ของเต็มแล้วทิ้งอะไรไม่ได้คบเพลิงก็คงต้องใช้อยู่เนอะ โอเคอ่ะไปต่อครับ เฮ้ยเฮ้ยล่วงล่วง เออ โอเค อ่าตรงนี้มีพวกการเดียนหรือว่าเอ๊ะ เราใช้อย่างนี้ได้ครับ เอ้า <laughs> ได้ได้ได้ โอ้ของ drop ด้วยอ่ะ อาจจะต้องใช้คบเพลิง เอาไปเผื่อ ดูของอีกแล้ว อันไหนเราไม่ หอกอันนี้เราใช้ อะ ช่างมันเก็บไว้ก็ได้ อันนี้อะไรวะอ๋อถึงแล้วนี่ถึงแล้วถึงแล้ว โอเคก็เก็บหีบก่อน ลูกดอกน้ำแข็งนะฮะ ตรงนี้มันมีเนี่ย มีน้ำฉะนั้นเราจะต้อง โอเคทีเดียว โอ้ผ่านแล้วครับ เอ้ยเออในเมื่อผ่านแล้วเราก็ <laughs> ยังจะงกของฮะ อันนี้เราไม่ใช้ละอ่ะ เอาดาบไปก็แล้วกัน โอเคเอาดาบไป ไหนๆก็ไม่ได้ใช้ละ ก็ผ่านอีกหนึ่งจุดนะครับที่นี่ก็ ยาวอ่ะเส้นทางมันยาวนะฮะก็อาจจะความยากนิดนึงฮะกลางๆก็แล้วกันนะ โอเคผ่านอีกหนึ่งจุดใกล้น่าจะได้เก้าสิบแล้วนะประมาณเก้าสิบได้แล้วมั้งศาลเจ้า ความความฝันใกล้เป็นจริงแล้ว <laughs> หนึ่งร้อยยี่สิบที่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ